อยากเห็นตัวจริงของแม่ยอดหญิงเสียจังที่ได้แต่มองน้องนางเห็นภาพน้องทางทีวี ดูสวยสุดซึ้งดุจดังวันหนึ่งเทพีชาวไร่ชาวนายากที่บุญคงไม่มีเสียแล้วกระมัง ฉันมองภาพถ่ายที่เธอลงในหนังสือแฟนๆจับไม้จับมือ
อ่ะคนละกล้อง
ครับโอเค
พระเจ้านั้นคือ
กล้องอยู่ไหน
ดัง ภาพยืนก็เก๋ดูแล้วช่างเท่เสียจังอีกทั้งภาพนอนภาพนั่ง
โอเค นับหนึ่งนับสองนับสามครับ
ดูแล้วมันช่างหวาดเสียวเหลือเกิน
ครับโอเคครับผม
อยากไปอยู่ใกล้ๆกับ
เดี๋ยวพี่ชายก็ได้มามามาพี่ชายใกล้ๆครับ
เจ้าทีวีทุกช่องทำข่าวเคียงคู่กับสาวเพลินเพลิน
นับหนึ่งนับสองนับสามครับ นับสามครับโอเคครับผม
คงมีสักคนแม่พี่ขัดสนจนเงิน
ครับ
จะได้ควงแขนเป็น
one two three
แฟนเดินคงสุขเหลือเกินนอเรา
โอเค โอเคครับผม
อยากเห็นตัวจริงของแม่ยอด
นับสามครับนับสามครับ
เสียจัง ลุยท้องร่องนอนกองฟางคงไม่มีทางหรอกสาว
โอเค นับสามครับ โอเคครับผม
ไรวาสนาไม่มีโอกาสแล้วเรา เที่ยวเที่ยวเท้าอยู่กับแม่เราเหมือนเดิม
มองไม่เห็นเลย
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอลงในหนังสือแฟนๆจับไม้จับมือพระเจ้านั้นคือคนดัง ภาพยืนก็เก๋ดูแล